โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel และนี่ก็คือเกม GTA 5 นะฮะวันนี้เราก็จะมาขับรถไฟเล่นกันนะครับ <laughs> หาอยู่ตั้งนานนะครับว่าจะมี mod รถไฟอะไรเจ๋งๆแล้วก็เพิ่งมาเจอนี่แหละนะครับเอาละไปขับรถไฟกันปาบเข้าไปฮะ นี่ตอนนี้เราขึ้นรถไฟเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะทำการ เอา หยุดรถไฟทำไมวะเนี่ย ไปเดินหน้าต่อเดินหน้าต่อ นี่สถานีต่อไปที่ไหนไม่รู้นะครับมันจะมีอย่างนี้มันจะมีรถไฟในเมืองแล้วก็รถไฟที่อยู่แบบวิ่งรอบเมืองนะครับ ตอนนี้รถไฟในเมืองเนี่ยมันจะมีสถานีเยอะมากนะฮะวิ่งไปสัก แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จอดเดี๋ยวก็จอดอีกแล้วนะแล้วก็อันนี้เป็นรถไฟที่แบบว่าวิ่งรอบเมืองนะครับ ไม่ใช่วิ่งในเมืองไงคือวิ่งมันจะมีวิ่งใกล้กับวิ่งไกลงงไหมพูดแล้วงง <laughs> พูดแล้วงงนะครับไปฮะเราเร่งความเร็วไปแล้วนะครับ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว ไปแล้ว56 57ไปแล้วครับ อยากรู้เหมือนกันว่ารถไฟ ขบวนนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ไปเรื่อยๆครับอย่าไปอย่าไป นี่โอ้โห ชิวๆบอกเลย ว่าชิวๆวิ่งไปแล้วครับ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับนะ รู้สึกว่าคันนี้จะมีทั้งหมด8 เกียร์นะครับ สงสัยใกล้ถึงสถานีแล้วมั้ง เขาไม่บอกอะว่าสถานีอยู่ตรงไหนอะนะครับ แต่ว่าเขามี limit zone บอกครับ limit zone คือ อันนี้ speed zone เนี่ยเขาให้วิ่งแค่45 ไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะ <laughs> เราวิ่งซะ80 กว่าไปแล้วนะ มันอาจจะทำให้เรานี่แหกโค้งได้นะครับ ตกรางอ่ะแต่ตกรางอ่ะประมาณนั้นนะฮะ ไปครับโอ้โหรถไฟเราเร็วมากฮะ โอ้ยรถไฟนี่ วิ่งเร็วสุดๆนะครับ วิ่งไป170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วฮะ โอ้โหวิ่งเร็วมาก วิ่งแบบนี้นี่จะเบรกยังไงวะเนี่ย <laughs> วิ่งอย่างนี้จะเบรกอย่างไรนะครับ จริงรถไฟมันน่าจะ ปรับเส้นทางเองได้เนาะ แบบวิ่งอยากวิ่งไปทางนี้ก็วิ่งทางนี้อะไรอย่างเงี้ย ปรับรางได้ครับ ไปแล้วฮะโอ้โหรถไฟเราวิ่งด้วยความเร็ว200กว่า230ไปแล้วฮะ โอ้โหแน่นอนครับ สุดยอดนะฮะ น้องๆอาจจะงงนะครับว่ากิโลเมตรกับไมล์เนี่ยมันทำไมเลขไม่เท่ากันมันคนละหน่วยกันนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับโอ้โหรถไฟเรา <laughs> ไปไวมาก ไปไวมากฮะจะ300เลยครับ280ไปแล้วครับ โอ้โหวิ่งอย่างนี้มีตกรางแน่นอนนะฮะ โอ้ย280กว่าไปแล้ว โอ้โหให้ตายเถอะ รถไฟพี่วิ่งไวมากเลย โอ้เขาให้วิ่งแค่55แล้ววิ่งไป190ไปแล้ว ยาวไปโอ้โห มันวิ่งรอบเมืองชัดๆนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เราก็จะวิ่งมานี่โอ้โหยาวเหยียดเลย ทางรถไฟนี่สุดยอดนี่ก็ถึงสถานีแล้วเขาให้เบรกคงเบรกไม่ทันแล้วจ้า คงเบรกไม่ทันแล้วจ้านะ โอ้ นี่ครับสถานีต่อไป ปาเลโต เบนะครับ อีก 3,400 YD นะครับ เราถึงจะจอดนะครับโอ้นี่เราซิ่งมากฮะ256 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรู้สึกว่าจะตันละ ตันที่200 ไมล์นะฮะ โอ้เย่ วิ่งไปวิ่งไป โอ้เดี๋ยวเราเตรียมผ่อนตอนสัก 1,500 ก็ได้มั้ง ผ่อนนะผ่อนเอาสักเกียร์2พอครับ เดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกตั้งแต่ตรงนี้แหละเดี๋ยวไม่ทัน โอ้โหเบรกไม่ทันนะผมว่า <laughs> เบรกไม่ทันแล้วครับ เบรกไม่ทันแล้ว มา200กว่าแล้ว อันนี้ผมเบรกอยู่นะ <laughs> โอ้เบรกไม่ทันแล้ว โอ้โหวิ่งเร็วเกินนะครับ วิ่ง250กว่านี่อันนี้คือเบรกอยู่นะอันนี้คือเบรกแบบสุดๆเลยนะครับ โอ้โห my god อันนี้คือเบรกอยู่อะ EMG นี่คือเบรกแบบที่เขาดึงบนรถไฟอะเบรกฉุกเฉินนะครับ เบรกแบบสุดๆแล้วนะฮะ โอ้ระยะเบรกโคตรไกล <laughs> บอกเลย ไกลโคตรๆนะไม่ใช่โคตรไกลนะ มันก็เหมือนกันเปล่าวะ มันก็เหมือนกันนะครับ โอ้โหให้ตายเถอะพวก ตอนนี้รอรถไฟหยุดอย่างเดียวครับ นะฮะ รอรถไฟหยุดอย่างเดียวถึงจะทำการปลดล็อกเบรกฉุกเฉินได้นะครับ ไม่ได้จะเข้าเน็ต โอ้โห เราวิ่งกันโหดจริงๆอ่ะต้องรอรถไฟหยุดก่อนครับ โอเคปลดล็อก โอเคไปวิ่งต่อครับ สถานีต่อไปอีก2,000 เอ้ย 4,200 YD YD นี่ย่อมาจากไหนว่าลืม นะไม่เป็นไร ไปครับยาวไปยาวไปโอ้ยพนักงานขับรถไฟนี่มันเพลินจริงๆนะ <laughs> มันเพลินจริงๆนะครับ ดู limit ที่เขาให้มาแล้วกันแล้วเราก็ปรับใช้ให้พอดีนะครับก็เป็น limit อยู่ที่ 85 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ เราก็อย่าวิ่งเกินนั้นแล้วกันนะมันเบรกไม่ทันนะครับ <laughs> มันเบรกไม่ทันนะครับ เอาสัก speed สัก5พอ เราก็วิ่งยาวไปครับนะ ต้องอะไรมาก วิ่งเรื่อยๆดีกว่านะครับ เขาบอกว่า speed แค่55พอ ลดลงมาสักเกียร์2เกียร์1ก็ได้ปล่อยเกียร์ว่างแม่งเลย เดี๋ยวจะหาว่าเราเร็วไป นี่ครับเราต้องวิ่งช้าๆนะครับใจเย็นๆ <laughs> เพราะระยะเบรกแม่งไกลมากนะครับสถานีแรกเราพลาดไปแล้วนะ เขาบอกเร่ง90ได้ โทรศัพท์จะขึ้นมาทำไม ไปครับยาวไปครับ รถไฟที่นี่นี่โหดน่าดูนะวิ่งกัน200กว่า <laughs> 200 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ตรงนี้วิ่ง90ได้นะครับ รู้สึกว่าผมไม่ได้ปิดเสียง Discord ไว้นะ เสียง Discord นี่ดังปุ้งปังปุ้งปังขึ้นมาเลย ใส่เกียร์ว่างไว้ครับ บอกว่าให้วิ่ง90 50แล้ว เบรกที่เบรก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  เบรกก่อนเบรกก่อน เบรกก่อนได้เปรียบ เพราะว่าใกล้จะถึงแล้วนะฮะ นี่ขนาดเบรกก่อนแล้วนะเนี่ย โอ้โห ให้ตายเถอะนี่อันนี้คือเบรกก่อนแล้วนะเนี่ย ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะแบบว่ามีน้ำหนักเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับนะเขาวิ่ง30แล้ว เอาเบรกฉุกเฉินแม่งเลย ไม่งั้นมันไม่เบรกให้เราครับนะฮะ โอ้โหนี่คือกดเบรกฉุกเฉินแล้วนะเนี่ย เอาละครับ โอ้โห ไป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 ยังไม่ถึงที่จอดเรายังไม่ถึงที่จอดเรา อันนี้เราขนสินค้ามาเยอะพอสมควรนะครับ เหยียบไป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  เราต้องจอดให้ถึงที่ครับ จอดละ ต่อไปก็เปิดประตู อันนี้ไม่มีเปิดประตูอ่ะนะ ไม่เห็นมีใครเอาสินค้าลงเลยปะ ไปต่อครับ สรุปคือจอดทำไมวะเนี่ย <laughs> สรุปคือจอดทำไมวะ นะ งงเต็กเลยนะครับ อ๋อ งงเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราทำการไปอันนี้บ้างครับ เดี๋ยวเราไปขี่รถไฟในเมืองกันบ้างนะครับ รถไฟนี้ก็ปล่อยไว้นี่แหละ ดูท่ามันคงจะวิ่งเร็วน่าดูนะ เอาละครับ เรามารอรถไฟที่วิ่งกันในเมืองกันบ้างนะฮะ ดูซิว่ามาหรือยัง รู้สึกว่ายังไม่มานะครับ เราก็ต้องรอต่อไปนะ นี่เป็นเส้นทางนะครับ เส้นทางที่วิ่งกันอยู่ในเมืองนี้นะครับ <laughs> ไอ้จุดสีแดงนี่คือจะเป็นทางใต้ดินนะครับ โอ้ มีหลายสถานีเลยนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 สถานีเลยนะ โอ้โห สุดยอด สวัสดีพี่ เล่น Angry Bird อยู่เหรอ เฮ้ย iPhone เปล่าวะน่ะ เฮ้ย iPhone เปล่าวะ เฮ้ย มี 4G ด้วยครับ อ๋อ ชิบหายแล้ว <laughs> โดนด่าเลย <laughs> สอดรู้สอดเห็นมากเกินไปนะ เฮ้ยพี่เล่นเกมอะไรอยู่อะ GTA เหรอ อ้าว โดนด่าเลย <laughs> ไอพี่ดู yamatum อยู่เปล่าอ๋อ <laughs> พี่ดู yamatum อยู่หรือเปล่า <laughs> เอ้ย เราต้องถามคำถามที่เขาน่าจะตอบได้ ไอพี่รู้จัก yamatum ไหมอ้าว เหี้ย ถามว่ารู้จัก yamatum ไหมจะต่อยกูเลย นี่ ขึ้นรถไฟแม่งเลย โอเค เบรกครับผม เปิดประตูฮะ มีใครจะขึ้นไหมครับ เปิดประตูครับ เปิดทั้งสองข้างนะครับ มีใครจะขึ้นไหม ไม่มีใครขึ้นผมปิดนะครับ ไปแล้วครับ งั้นน่ะ ยาวแล้ว <laughs> หนีขึ้นรถไฟแม่งเลย ไป อย่าไป เขาบอกให้เราวิ่ง 50 พอนะ อย่าวิ่งเร็วกว่านี้นะครับ เบาไว้ เบาไว้ อย่าเกินนี้ อย่าเกินนี้นะ เกินนี้ไปเดี๋ยวจะแหกโค้งซะก่อนนะครับ ไปแล้ว เข้าใต้ดินมาแล้วฮะ เย้ โอ้ หมอดนี้มันเจ๋งจริงครับ อ้าว มันโผล่ข้างนอกแล้ว โอ้ย เร็วเกินปะเนี่ย เสียวตกราง <laughs> เสียวตกรางครับผม รถมันมา เร็วเกินนะ โห แค่เกียร์หนึ่งนี่ก็แรงสุดๆแล้วนะครับ มีกี่เกียร์ มีอยู่3เกียร์ฮะ สถานีต่อไปอีกไกลไหมเนี่ย เอา อยู่ในรถด้วยมองไม่ได้ โอ้ตรงนี้เขาบอกให้วิ่งที่25ครับ เอ้ยนี่ไงสถานีอ่ะ เบรกทันไหมเนี่ย เดี๋ยว ใจเย็นดิ มันไม่บอกระยะทางเราเลยอ่ะเมื่อกี้ ตายแล้ว ต้องถอยกลับไปรับคนก่อนครับ นี่รถไฟมันถอยหลังได้นะเผื่อใครยังไม่รู้ นี่ครับเบรก เปิดประตูข้างหน้าข้างหลังครับ มีใครจะขึ้นไหม สรุปไม่มีใครขึ้นเหรอเนี่ย ไม่น่าจอดเลย โอเคปิดประตู แล้วก็ไปต่อครับผม เขาบอกให้เราวิ่งแค่35พอนะเราวิ่ง33แล้วกัน เดี๋ยวจะเร็วเกินไปนะเบรกไม่ทันเหมือนเมื่อกี้นะครับ แต่เมื่อกี้มันไม่ได้บอกไงว่าสถานีมันอยู่ตรงนี้ไงเบรกไม่ทันนะ ยาวไปยาวไป ยาวไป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  อีก500ครับ ใกล้จะถึงละอีกนิดเดียว อยู่บนรถไฟมันน่าจะยิงปืนได้เนาะ <laughs> ยิงปืนได้นี่มันเลย ไปครับยาวไปครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดยผู้ไม่ได้เอ่ยนามไว้นะ ผ่อนนะผ่อน วิ่งช้าๆไว้ อย่าไปรีบฮะอย่าไปรีบ เย้รถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้วจ้า หาที่จอดดีๆก่อนจ้า โอเคเบรกครับเปิดประตูครับ มีใครขึ้นไหมครับ เจ๊เดินอยู่ละเดินขึ้นไหมขึ้นไหม อ้าวเจ๊แม่งไม่ขึ้นเว้ย สรุปคือไม่มีใครขึ้นไม่มีใครลงเลย <laughs> อะไรเนี่ย รถไฟผมช่างเงียบเหงาซะเหลือเกินนะครับ ใช้เวลาจอดพักนึงแล้วกันไงเนี่ยจะขึ้นไหมเนี่ย น่าจะไม่ขึ้นนะครับ ไปวิ่งต่อดีกว่า สถานีต่อไปอีก500เหมือนกันนะ โอ้วิ่งใกล้ๆ โอ้เจ๋งๆนะ พนักงานขับรถไฟเป็นอะไรที่ ดีสุดๆ ไปครับไปครับยาวไปครับ ไปอย่าไปเฮ้ยเขาให้วิ่งแค่40เร็วเกินไปแล้วเร็วเกินไปแล้วสถานไม่ทันจอดแล้ว <laughs> จอดไม่ทัน จอดไม่ทันก็ไม่ต้องจอดไปแล้วพวกนะ เอาละครับเราจะมาวิ่ง เราจะมาขับรถไฟด้วยความเร็วสูงกันแล้ว ตั้งแต่วิ่งมานี่ยังไม่เคยเห็นใครขึ้นใครลงเลย <laughs> นี่ฮะวิ่งให้วิ่งแค่45แล้วเราไม่เอาครับ เราวิ่งสุดๆไปเลยครับเราไม่จอดฮะ โอ้โหรถไฟ <laughs> รถไฟไปไวมาก โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว <laughs> รถนี่อันนี้รถไฟเหรอเนี่ย โอ้ไวมากเลยครับ วิ่งได้200กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ โอ้ยโอ้โหไม่จอดครับบอกเลยว่าไม่จอด <laughs> รถไฟวิ่งโคตรเร็วครับ ไปแล้วไปแล้วโอ้โห เฮ้ยมันไม่ตกรางเหรอวะ จริงๆมันน่าจะตกรางไปแล้วนะครับ โอ้โหวิ่งเร็วมากอ่ะ โอ้โห ทำไมวิ่งโหดจัง โอ้โห ไม่จอดสักสถานีครับตอนเนี้ยนะ โอ้โหอันนี้ไม่จอดสักสถานีนะครับรถไฟซิ่งมากฮะ ออกจากรถไฟได้ไหม อ๋อเราปิด control ไปแล้วฮะ เราปิดการควบคุมไปแล้วมันก็เลยวิ่งปกตินะครับ โอ้โหแน่นอนจริงๆถ้าปกติมันจะวิ่งอยู่แค่นี้ฮะ28 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โอ้โหแน่นอนครับ เราออกมาจากรถอันนี้แล้วนะ อ้าวเดี๋ยวดิ อันนี้ผมนั่งอยู่ใช่ไหมเนี่ย ลงครับได้เวลาลงครับ เอ้ยลุงขับดีมากอ้าวคนขับหาย <laughs> คนขับหาย อันนี้จะเป็นการ เขาเรียกการ วางระเบิดบนรถไฟครับ ปาใส่หัวแม่งเลย หัว หัว เย้ อันนี้เป็นรถไฟผีสิงนะครับไม่มีคนขับนะครับ เอาละ bye bye What <laughs> รถไฟวิ่งต่อได้เลยเว้ย บอกแล้วรถไฟผีสิงไม่มีคนขับนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะฮะ แวบแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม โอ้ยชนแล้ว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  ชนแล้วชนแล้วชนแล้วโอ้ยไม่ชนอีกนิดเดียวเฮ้ย
สวัสดีครับ ผมอั๋นนะฮะ ถ้าคุณชื่นชอบผลงานที่ผมทำนะครับ สามารถกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับ หรือใครดูในคอมกดตรงนี้ได้เลย